สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเลาะเด้พาเลาะพาป่วง มื้อนี้มาเลาะฮอด Trollstigen พี่น้องอยู่นอร์เวย์ มาชมธรรมชาติชมน้ำตกนำกันเด้อ ม่วนๆเลาะเลาะป่วงป่วงผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลละเบอ By Norway เป็นกำลังใจในเด้อไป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 มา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  สิพาเลาะพาเลาะมาเลาะนำกันเบิ่งธรรมชาติงามๆนำกันจ้าไปเลยค่ะ
มามามาเลาะนำกันจ้า มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจ้า นักท่องเที่ยวสิพากันมา ชมวิวทิวทัศน์งามๆ ถนนที่ หวาดเสียวที่สุดที่สวยที่สุดจ้า มันเป็นทางขึ้นเขาจ้า เดี๋ยวสิพาเข้าชมทางในเด้อจ้า มาชมนำกันจ้า
บรรยากาศ อยู่ Trollstigen จ้า สิพามาชมบรรยากาศ นำกันจ้า คนหลายหลายมื้อนี้ ไปนำกันเลยเด้อจ้า ฝั่งนี้สิเป็นร้านขายของ จะเป็นร้านขายของจ้า เป็นร้านขายของฝากจ้า บรรยากาศ นี่ทางเข้า จะพาไปชม บรรยากาศรอบๆนะจ้า ไปชมบรรยากาศ Trollstigen นำกันเด้อ คนมาเที่ยวหลายหลาย มื้อนี้อากาศดี มื้อนี้อากาศดีไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า สิพาเดินชมเดินชม คนมาเที่ยวหลายหลาย อากาศดี อากาศดี น้ำใสใส สวยไหมสวยไหม จ้า คนเยอะมากวันนี้
Gidder ikke å gå her når det er så mye folk, altså.
วันนี้อากาศดี คนเยอะมาก พามาชม รอบๆ อากาศรอบๆจ้า
ทางขึ้นจุดชมวิวที่สองพี่น้อง พาย่างขึ้นมาชมวิวจุดที่สอง เป็นถนนไปเบิ่งถนนที่หวาดเสียวที่สุด แล้วก็งามที่สุดจ้า มันสิมีน้ำตกไหลต่อลงมาจากที่เราไปเบิ่งจุดแรกนะจ้า แล้วมันสิเป็นถนนทางขึ้นเขามา Trollstigen นี่ล่ะ งามงามพี่น้อง มาเบิ่งวิวงามๆนำกัน นักท่องเที่ยวสิพากันขึ้นมาชมจุดจุดนี้ เป็นจุดที่สอง จุดที่เขาขึ้นมาชมวิว แล้วก็สิแนมลงไปเบิ่งถนน มันสิโค้งคือโค้งคืองูนี่พี่น้อง แต่มันสิเป็นโค้งเป็นชันเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นมาเลย เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาเลยจ้า นี่ งามพี่น้องเอ้ย ถนนที่หวาดเสียวที่สุดที่สวยที่สุดของ Trollstigen จ้า อยู่นอร์เวย์จ้า ผู้ใดอยากเที่ยวอยากชมธรรมชาติก็มาเด้อ หน้าร้อนนี่ นักท่องเที่ยวสิมาตรงนี้หลายจ้า สิมายืนเบิ่งถนนโค้งคือโค้งปิ้งงูเมืองสกลนครนี่ <laughs> มาชมนำกันจ้า เป็นยังไงบ้างจ้า ชมถนนที่อันตรายที่สุดที่มีโค้งเยอะมากที่สุด ชมเสร็จแล้วคักอยู่บ่กำลังสิพากันเมือบัดนี้ บรรยากาศดีดีมื้อนี้พี่น้อง ให้เห็นความงามธรรมชาติของเมืองนอร์เวย์ขนาดเลย เป็นจั่งใดคักบ่คักบ่ <laughs> พาเมือแล้วบัดนี้สิออกมาข้างนอกแล้วจ้ะ คนหลายโพด คนกำลังหลั่งมาจ้า
นี่ภายในร้านอาหาร จะมีร้านอาหารนะจ๊ะใครอยากมาเที่ยวก็มาจ้า บริเวณข้างนอกจ้า ข้างนอกร้านอาหาร จะมีที่นั่ง ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อ บริเวณข้างนอก คนหลายหลายมื้อนี้อากาศดี บริเวณข้างนอก ข้างใน ร้านอาหาร เป็นไดจ้า พามาชมบรรยากาศ พามาเที่ยวมาเลาะเที่ยว อยู่ Trollstigen เด้อพี่น้อง คนหลายหลายขอบคุณหลายๆเด้อเป็นผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิป เป็นจังไดจ้า พามาเที่ยวอยู่ Trollstigen มาเลาะมาป่วงน้ำสาวสกลละเบอ By Norway ถ้าถูกใจมาคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้วพบกันใหม่จ้า มากินไอติมนำกันเด้อกินไอติมนำกัน มันฮ้อนพี่น้องเอ๋ยคนหลายหลาย พักกินไอติม น่ะบรรยากาศโอ้ยแดดออกฮ้อนฮ้อน คนหลายหลายมามื้อนี้ มามากินไอติมแก้ฮ้อนนำกัน กินไอติมแก้ฮ้อน แดดแท้ เขาเจ้ากำลังแนมรถแนมรถ <laughs> อยากหัวอยากหัวไผผ่านไปผ่านมาก็ต้องแนมรถคันนี้ซะก่อนนี้ <laughs> มาเบิ่งรถซิ่งรถซิ่งเจ้าของผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ต้องแนม <laughs> ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ต้องจอด ก็ต้องยืนเบิ่งรถซะก่อน <laughs> สนใจสนใจ หาฟรอกเซีย เช็ค มอเตอร์ซิเกน ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องยืนแนมรถซะก่อนพี่น้องเอ้ยเขาบ่เคยเห็นบ่นั่นๆๆนะ <laughs> สำรวจสำรวจสำรวจ <laughs> ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แนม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  เอาจักคันบ่เอาจักคันบ่ <laughs> โอ้ยแดดคักแท้พี่น้องเอ้ย